อ้าวสวัสดีครับไม่เรียนแล้วเรียนเอะไรไม่เรียนแล้วมไม่เรียนเกียจเรียนแล้วร,เเรวอเรียนตอนเปิดเทอลเลยสวัสดีครับ ำไมแชมันไม่เด้งขึ้นเ,นเวลาพิมพ์อ่ะกำลังงงอ่ะชั้นบนมีชั้นสามเลย còn nữa Enemy in sight hao là đi ạ ghê một bác sĩ anh đang về เสียงเกมนั่งไว้เหรอพี่แปับนึ่งนะมันไปเล่นกันตรงไหนบอดะเพราะว่าผมเจอแล้ว อ๋อกกจะสอยด้วยปืนพกให้สอยด้วยปืนพกก่อนสิแรงเลยแรงไม่ได้ฮะเพราะว่าไล้สนแล้วมันจะกระตุกเฮ้ยว่าคิวคก้าตรงระยะใกล้ะระยะไกล,ะะกลไม่ค่ได้เลย โอ้มีตัวเพลอกโอ้เสียบอลท้อพีสขอเบื่อไอ้ทำจีโอเคครับยาก็ดีนะ ชั้นสามมีกงเนี่ยเออชั้นสองนี่ว่า มอไปกินกันมอไปกินกันอ้า้เยอะแยะหมดเลยห้องน้ำแป๊บน่าจะไม่กระตุกโอเคครับอ้โหเกดวันนี้ เอ้ยคิวสุดท้ายด้วยสนุกเหรอผมว่ามันไม่ดนุกสลับผมปดีมันแบบมันโดนล,ลุมอะ่ะมันโดนบุลลี่ลอเราถือปืนก็ถือมีด อ๋อ oh, มันไม่ได้อันนี้มาเล่นรหัสลองไหม ลงแรงเลยวอพี่มันได้ปะ่ะอ่ะลองดูสักตั้งก็ได้แล้วจริงยรงไม่น่าพี่แก้วหาย ลองดูด้วยนะแรงใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยอยากลงแรงอะ่ะรลหัสลองมันปั่นวิวไม่ได้ไงเจอแต่คนเก่งโอเอสโอเอสอะไรครับเนี่ยเอสโอเอสซูเปอร์วัตต์ฟักเจออะไรวะเนี่ย ฮาร์ดคอยต้องเล่นเอียไม่กระตุกอพี่แต่ผมกระตุกัะดิผมกัตตุกอะ สวัสดีครับไห้หลังเข้าเกิดหลัง ไม่ทันสี่ไฮเอาสี่ายโอ้รู้ส่อ เรียบร้อยอ๋อเดชได้สวัสดีครับเฮ้ยหลังเข้าๆโอ้เดี๋ยวไม่พี่แก้ผมหมดแล้วมันกระตุ้วผมเล่นไม่ได้หรอกเอ้าวโหดเดียวไม่โหลดสวัสดีครับเดชได้ได โอ้กาวิตตี้ตองอีกจ oh, oh, sure. oh. ุดแล้วเพื่อนสวยอ๋อไม่ทัน่าชวนโอ้แรงไลยแล้วแรงไลยแล้วเราอ่ะหาเอว อ๋อฮ่าฮ่าคืนพบอี๋อ๋อไม่ชวนอะไรล่ะ

อ๋อยังไม่ว่างเล่นเลยครับ Attack of the undead เดี๋ยวไปเล่นครับแปบ๊บนึงเกบตานี้เดี๋ยวไปดีกว่าผมว่าแรงไม่ไหวอ่ะผมเพิ่นโดนเผาโอ้ย,อยเกือบโดนเผา เสียอันตีฟรีเอออะไรวะเนี่ยอ๋อยิงไม่โดนเลยกระตุกจริงอะไรจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้พาตกแรงเหรอแย่ว่ะ สวยทีปต้อเล่นตอนสตรีมกระตุกจริงโทรศัพท์กระจอกครับไม่น่าสตรีมเลย Attack of the undead ใช่ไหมมาเดี๋ยวต้องเล่นให้ดูใช่ไหมเนี่ยโอเค <c oughs> หยิบคิวคิวก้ามาเล่นเลย ดีครับสวัสดีโรงเรียนเปิดวันที่แปเลืเ่อนแล้วไปแปดกระดากะดาวันที่แปกระดากะดาเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์ด้วยไม่ได้เรียนวันเว้นวันโคตรแย่ oh, yeah. สตรีมกูดีเลยเท่าไหร่ไะเนยอ๋อมีปืนใหม่ครับปืนใหม่ช็อปเปอร์แล้วก็เควสใหม่เต็มไปหมดเลยเปิดวันที่หนึ่งเหรอโชคดี ไม่ใช่ช้อปปี้ใจอ่ะหาที่ไหเป็นช้อปปี้ได้ป่ะน,นะใครเปลี่ยนไม่รู้กูใบ,บก่อนเอ๊ะสวไวโ เราจะเล่นมุมที่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันอร่อยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมึงจะยิงรถทำไมเดยอ้าอ <that> <that> อ๋ออะไรของมือหรือว่าเน็ตกูเองวะไม่ต้องโยงไม่ไม่มึงไม่ควรมาอยู่เนาะ อันเดสสองคนแล้วอันเดสทำอะไรไม่ได้เหรอเอาตายหาไปหนึ่ง ไม่ต้องอยู่กูโอ้ยตรงนู้นตายห่ากันเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมาไงเนี่ยไอ้ยียมาไงอะ่ะโอ้ยผัวมาไม่นั่นใครวะเออเจ้ แฝดกฟัน <laughs> your ผมเล่นมุมที่ว่าคิดว่าซอมบี้มันไม่คิดว่ามันจะเล่นจะมีคนเล่นแต่ก็ยังมีอย่า yeah. เยไอ้เฮี้ยนันนานอะไรน่ะอ๋อไอ้ตัวเฮี้ยนันนี่ว่ะเจ๊ะเจ๊ะอัดเจ๊ะสุดท้ายโมตัวสุดท้ายแล้วข้างบนน่ะใส่หน้าแมงเจ๊ะ เอ้ยไกูนะไม่โดนอีกอ้าอย่างยอดเลยอ๋อวางแล้วมันจะเกิดใหม่ฮะพี่อิมสอนพี่อิมสอนหลักสูตรพี่อิมเนะี่ยเอ้่บาบังกูวิ่งด้วยความเร็วออออืือ้้ <laughs> โอ้สอนกูดีละสอนกูดีละอีวไฟแดงถ้าเราวานจุดไหนเราก็จะไปเกิดจุดนั้นฮะเป็นการมาร์คมาร์คจุดจะเกิดได้จะได้เกิดไวแล้วมาตบไว้ โชคดีครับเอเอาจริงๆนะไม่ค่อยอยากสตีเพราะว่าเครื่องร้อนเร็วมากกระตุกด้วยแหละมันเล่นไม่ค่อยได้โชคดีครับเอมเล่นยากนี่ เล่นอย่างอืองอันเถอะเอออะไรดีอ่ะใครเชิญเล่นแรงไม่เราไม่เล่นแรงเล่นหรือเล่นดีวะมานี่ดิอันเนาะมาแล้วอ่าเซตกู เดดแมดอีกเออได้ฟังเรามีสตอมเมื่อสตอมเมื่อหรือสตูเมื่อวะไม่รู้ครับ <Test match. S 1> ตองกิษ <o> อันนี้ผมเล่นแบบไม่ใส่หูฟังนะ โอ้ยหลังกล้องเฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้โอ้จีจัดโอ้จีจัดดลงมายิงกูด้วยกูว่าแล้วแอรสัตว์แต่ยิงไม่ได้ โอ้มันจะรู้ดีมากไปแล้วมันจะรู้ดีมากไปแล้วนง,งานรับไม่ได้ครับเออ,เอ,อติดอะไรเนี่ยเออเอ้ยมาอีกตัวอ๋อ มีคนห嘛อะไรล่ะอะไรล่ะไม่โอ้โหอ,อ,อยู่ด้านหน้าไม่เห็น <laughs> นช่วยกูสิโอ้ตายหมดเลยคืออะไรครับอ้าว้ยเอาหลังกูละลายสีก็ล,กกละลาย น่าจะครับน่าจะคงงั้นมอไม่ค่อยเห็นฮนะไม่อ๋อทำไมลุกไม่ขึ้นวะกดลุกแล้วนะ ไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะกลัวคนดูจะไม่ได้อัดรถโอ้สไละยออกไม่ทันอะไรกันครับเนี่ยเจ้าดีครับไม่มันยิงทะลุมันยิงทะลุมันยิงทะลุอ๋อรู้ดี เกียดคนรู้ดียังเลยกูไม่ใช่ไฟนอนคิวอ่ะเอเโชคดีครับปิดสตีนี้ว่ะกระตุกจริงเล่นไม่ได้เล่นไม่ออกเลยอีกสามนาทีอะกายจะสตีไม่ขึ้นชั่วโมงแค่นี้ก็พอแล้วแหละ <S 2> <S 2> <S 2> อืมเนาะ